กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นะคะมีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็คือแนวทางของลาวสตาร์ลาวจำปาสักลาวมาแล้วนะคะ รวมถึงฮานอยฮานอย วี พี ฮานอยพิเศษนะคะ ให้ยังจุใจเลยนะคะ ที่สำคัญนะ หลังจบคลิปของฮานอยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามของรัฐบาลสลากกินแบ่งกันด้วยงวดประจำวันที่ สิบหก นะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะ ใครที่เข้ามายังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีแนวทางนะคะ เลขเด็ดๆนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกัน วันนี้เราจะเจอกันจันทร์พุธและก็ศุกร์นะคะ เจอกันประจำนะคะ จะพยายามนะ อย่างที่คุณบูมบอกเลยว่า เราทำงานกันเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะ ร่างกายเราไม่ค่อยจะไหวนะคะ ในการพูดนะ เนี่ยนานๆที่จะพูดเนี่ยยังติดติดขัดขัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มา แนวทางแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแนวทางของ ลาวสตาร์ค่ะ เนี่ยไม่ค่อยได้จับนะคะ มือก็จะสั่นๆประมาณนี้ คุณบูมก็นะคะ อ่ะสำหรับแนวทางประจำวันที่ สิบหก นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลาวสตาร์ เด่นห้า รองหกค่ะ เน้นห้าเจ็ดนะคะ รองห้าสี่ หกเจ็ดนะคะ กันห้าศูนย์ หกสี่ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็สองหกเจ็ดค่ะ แนวทางของลาวสตาร์ผ่านไปแล้วเนาะ เรามาต่อเนื่องกันเลยที่ลาว จำปาสักค่ะ จำปาสักประจำวันที่ สิบหก นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นห้า รองหก เน้นห้าสี่นะคะ รองห้าเก้า หกสี่ กันห้าเจ็ด หกเก้า สองห้าสี่ หกห้าเก้า เจ็ดหกสี่ ค่ะ สายจดจดนะคะ สายแคปแคปได้เลยนะคะ ต่อกันที่ ฮานอย พิเศษประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ได้ห้านะคะ รองเจ็ด เน้นห้าสี่ รองห้าเก้า เจ็ดสาม กันห้าสอง เจ็ดหก หกห้าสี่ เจ็ดห้าเก้า แปดเจ็ดสาม มาเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีธุระค่ะวันนี้ สำหรับแนวทางวันที่ สิบหก นะคะ ฮานอย วี ไอ พี เด่นหนึ่ง รองสอง เน้นหนึ่งสาม รองหนึ่งหก สองแปด กันหนึ่งเก้า สองสาม ศูนย์หนึ่งสาม เก้าหนึ่งหก แล้วก็สามสองแปดค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราเหลือฮานอยปกตินะคะ รวมถึงลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะ อ่ะ ฮานอย เด่นศูนย์รองเก้า เน้นศูนย์แปดนะคะ รองศูนย์สาม เก้าแปด กันศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์แปด สองเก้าแปด
รัฐบาลด้วยนะในคลิปเดียวเลย เอาไว้ตอนท้ายก็ได้
ได้เลย คุณบูมทักซะลืมเลยนะอ่ะต่อกันที่ ลาว พัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะวันนี้นะคะได้เด่นสามรองหกเน้นสามสองรองสามสี่หกสองกันสามเจ็ดหกเจ็ด แปดสามสองหกสามสี่สี่หกสองนะคะงวดที่แล้วนะคะวิ่งรูทนะคะสี่มาเจาะไม่เข้าต้องขออภัยใส่วิ่งใส่รูทก็ยินดีด้วยนะคะงวดนี้อาจจะมาเจาะก็ได้นะคะเพราะว่างวดที่แล้วออกสองสองสองนะคะ สี่สองประมาณนี้นะคะ ต่อกันที่รัฐบาลเลยดีกว่านะคะจะไม่เสียเวลานะคะอ่ะ แนวทางวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยแนวทางรัฐบาลบนตรงก่อนนะคะเล่นบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะคะ หรือว่าใครชอบวินจับวินสามตัวได้นะสำหรับสายบนตรงนะคะ ตัดดับมางวดนี้ดับบนอะดับห้าค่ะ ชุดที่หนึ่งเราได้แปดเก้า เก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดแปด เดี๋ยวพึ่งนะคะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะเพราะว่าเขียนผิดเนาะเดี๋ยวต้องไปแก้ด้วย แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สองสองเก้าเก้าสอง เจ็ดสองสองเจ็ดสองแปดแปดสองนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะคะต้องขออภัยใครที่ชมอยู่นะคะก็ดูด้วยนะคะว่ากลับถูกหรือเปล่าบางครั้งเลขอาจจะรวดเร็วไปนิดนึงนะคะก็เลยเลขกับ ซ้ำไปต้องขออภัยด้วย อ่ะ รัฐบาลบนตรงจบไปแล้วเราดูกันที่รัฐบาลมาแล้วนะคะรัฐบาลมาแล้วเนี่ยใครชื่นชอบตามใครไม่ชื่นชอบผ่านได้เลยนะคะเราจะทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับ เอฟ ซี เลยชุดวินเนี่ยได้สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม หก ดับนะคะในชุดเนี่ย ตัดดับสอง เก้า ห้า ดูสิคะชุดสองตัวมีอะไรบ้างนะคะสี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม หก แปด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แล้วก็สี่ หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก แล้วก็ศูนย์ สาม ศูนย์ หก นะคะก็มีเท่านี้เองนะคะชุดนี้เล่นบนล่างเล่นกลับด้วยนะคะอาจจะเยอะไปนิดนึงลองดูนะคะว่าชุดบนตรงเนี่ยอาจจะมีตัวเลขเหมือนกันนะคะเราใช้ชุดนี้มาอะแดปกันได้นะคะแล้วก็ตัดตัวที่ไม่จำเป็นออกคนเราเนี่ยค่ะซื้อไปให้เยอะๆนะคะดวงจะไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงเราทั้งสิ้น นะถูกแนวทางแล้วหมั่นทำบุญนะคะเสริมสร้างให้กับตัวเองบ้างนะคะเนาะจงเป็นผู้ให้ให้มากกว่าเป็นผู้รับวันนี้น้องเอ๋ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยนะคะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ